เรื่องการเดิน7ก้าวเมื่อแรกประสูติของพระโพธิสัตว์เจ้าณสวนลุมพินีวันแห่งนี้ มีบางท่านคิดว่าเป็นเรื่องปุกราธิฐานเป็นการเปรียบเปรยว่าพระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมในบทโพชฌงค์7บ้างหรือจะแสดงธรรมประกาศออกไป7แว่นแคว้นหรือ7ทวีปบ้างทั้งที่จริงแล้วการที่พระโพธิสัตว์ย่างก้าวไป7พระบาทแล้วประกาศอาสภิวาจานั้นมีอยู่ในพระไตรปิฎกและเป็นคำที่องค์สมเด็จพระศาสดาได้ตรัสด้วยพระองค์เองด้วยว่าเป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์เมื่อประสูติแล้วได้สักครู่หนึ่งพระองค์จะยืนขึ้นด้วยพระบาทอันสม่ำเสมอทั้งสองข้างผินพระพักไปทางทิศอุดรและพระองค์ย่างก้าวพระบาท7ก้าว จากนั้นจึงได้เหลียวมองไปทางทศทิศก่อนจะเปล่งวาจาว่าเราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลกเราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลกเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราขึ้นชื่อว่าภพใหม่ย่อมไม่มีอีกต่อไป ซึ่งข้อความเหล่านี้ปรากฏไม่ใช่เพียงแค่ในพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยแต่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกทุกๆภาษาที่มีในโลก อีกทั้งในสมัยโบราณก็ไม่ได้มีใครคัดค้านเรื่องของพระพุทธเจ้าประสูติแล้วเดินได้7ก้าวเอ่ยอาสภิวาจาเพราะคนมากมายในชมพูทวีปก็ปฏิบัติจนได้ฌานสมาบัติได้ฤทธิ์ได้อภิญญามองเห็นนรกมองเห็นสวรรค์ยิ่งบุคคลที่ปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงมรรคผลพระนิพพานยิ่งหมดสงสัยโดยสิ้นเชิงแต่มาในปัจจุบันคนไม่ได้ปฏิบัติเอาฌานสมาบัติคนไม่ได้ปฏิบัติจนได้มรรคได้ผลกันมากดังนั้นคนก็มองด้วยวิสัยแห่งปุถุชนว่าสิ่งนี้เราทำไม่ได้และพระโพธิสัตว์จะทำได้อย่างไรก็เลยเป็นการตีความไปในรูปแบบนั้นในเรื่องของการบอกเล่าพุทธประวัติของพระพุทธเจ้ามีอยู่